รถบขส.สุดหลอน เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว บนรถทัวร์สายร้อยเอ็ดกรุงเทพ หลังจากหมดช่วงเทศกาลวันหยุดยาว วันนั้นเราเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพ โดยจองตั๋วผ่านหน้าจอคอม เห็นว่ามีที่นั่งว่างติดกันอยู่2ที่ เราเลยจองที่นั่งติดหน้าต่าง เท่ากับว่าที่นั่งข้างๆเรานั้น จะว่างไม่มีคนนั่ง รถคันนี้เป็นรถทัวร์ VIP 32 ที่นั่ง แต่ละฝั่งจะมี2ที่นั่ง ตรงกลางเป็นทางเดิน รถทัวร์ VIP คันนี้จะไม่จอดรับผู้โดยสารตามทาง คือรถจะออกจากสถานีร้อยเอ็ด จะแวะพักที่มหาสารคาม และโคราชเป็นจุดสุดท้าย หลังจากนั้นก็จะยิงยาวถึงหมอชิตเลย ระหว่างที่รถเคลื่อนตัว ออกจากร้อยเอ็ดมาได้สักพัก เราไม่รู้ว่าเบาะข้างๆเรานั้น มีคนจองไว้หรือเปล่า เราจึงไม่กล้าหลับ พอรถขับมาจนถึงจุดพักรถที่มหาสารคาม ปรากฏว่าเบาะข้างๆ ก็ยังไม่มีใครมานั่ง เท่ากับว่าเบาะนั้นคงจะว่างจริงๆแล้วล่ะ พอรถเคลื่อนตัว ออกเลยมหาสารคามมา เราก็เริ่มจะง่วง ได้ยินเสียงพี่ผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เราเลยตะแคงซ้าย เอาหัวพิงหน้าต่างจนเคลิ้มหลับไป พอเราเริ่มรู้สึกเมื่อย จึงพลิกตะแคงหัวมาด้านขวา เราถึงกับสะดุ้งตกใจ เมื่อเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง มานั่งอยู่ข้างๆเรา เป็นผู้ชายรูปร่างท้วม สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาว ใส่กางเกงยีน มีด้ายสายสิญจน์สีขาว ผูกอยู่ที่ข้อมือเต็มไปหมด เขานั่งนิ่งๆและหลับตาอยู่ เรารีบตะแคงหัวกลับไปทางหน้าต่างเหมือนเดิม ตอนนั้นเราเกิดความสงสัยว่า เขามานั่งตอนไหน ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผู้ชายคนนี้มาจากไหน เพราะปกติเวลาที่มีคนมานั่งเบาะข้างๆ อย่างน้อยที่นั่งมันก็ต้องโยกยั่วหรือขยับบ้างดิ แต่นี่เรากลับไม่รู้สึกอะไรเลย แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็เผลอหลับไปอีก แล้วเรามารู้สึกตัวอีกที ตอนที่ได้ยินเสียงพนักงานรถประกาศว่า ตอนนี้รถเมล์ถึงนครราชสีมาแล้ว ให้ทุกคนลงไปเข้าห้องน้ำ ซื้อของฝากได้ 15-20 นาที เราลืมตาหันมามองด้านขวา ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว เราเลยหันไปถามพี่ผู้หญิง ที่นั่งอยู่แถวตรงข้ามว่า พี่ขา พี่ขา เห็นผู้ชายที่มานั่งข้างๆหนูไหมคะ พี่ผู้หญิงเขาก็บอกว่า ไม่มีใครมานั่งนี้คะ เราคิดในใจว่าพี่เขาอาจจะไม่ทันได้สังเกต อาจจะเป็นพนักงานรถมานั่งหรือเปล่า เราเริ่มรู้สึกเอะใจ แต่ไม่ได้คิดอะไร รีบเดินลงไปซื้อของฝากที่ร้านขายของฝาก เราซื้อของมาเยอะมาก แล้วก็เอาขึ้นมาวางไว้ที่นั่งข้างๆเราจนเต็ม เพื่อกันไม่ให้ใครมานั่งอีก ซึ่งเรารู้สึกหลับต่อไม่ลงอยู่ดี ใจสั่นตลอด ในใจเราอยากจะรู้ให้ได้ว่า ใครกันแน่ที่มานั่งอยู่ข้างเรา จนรถออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพต่อ พอรถเทียบท่าถึงสถานีหมอชิต เราปล่อยให้คนอื่นๆลงจากรถให้หมดก่อน จนเหลือเราเป็นคนสุดท้าย แล้วค่อยขนของลงจากรถ เราเห็นน้องพนักงานผู้ชายและผู้หญิง ยืนคุยกันอยู่พอดี เราก็เลยรวบรวมความสงสัยต่างๆนานา แล้วเดินเข้าไปถามน้องเขาว่า น้องคะพี่ขอถามอะไรนิดนึงสิ รถคันนี้มีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วระหว่างทาง แล้วเราได้รับใครขึ้นมาอีกไหม เราถาม ไม่มีนะคะ ไม่มีนะครับพี่ น้องพนักงานตอบเรา แล้วพวกน้องได้นอนพักกันบ้างไหม เราถามด้วยความสงสัย พวกหนูมากัน3 คนค่ะ มีหนูมีน้องแล้วก็คนขับรถแค่นี้ พวกหนูนั่งอยู่ด้านหน้ากันหมดเลยค่ะ ทำไมเหรอครับพี่ เราก็ได้เล่าให้น้องพนักงานฟังว่า มีผู้ชายใส่เสื้อสีขาว มานั่งข้างๆพี่คืออะไร น้องเขาถึงกับอึ้งไป แล้วก็หันมองหน้ากัน2 คน พร้อมกับบอกว่า เอาจริงๆนะพี่ รถคันนี้เป็นรถมือสอง แต่ถูกนำมารีโนเวทใหม่ แล้วมีคนเคยเจออะไรแบบพี่ไหม เราถามน้องเขา ไม่มีคนเคยเจอนะพี่ แต่ว่ามีคนเคยได้ยินเสียง ตอนนั้นเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เราโดนผีหลอกแน่ๆ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง ด้วยความที่เราซื้อของฝากมาเยอะ แถมยังมีสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้าอีก เราจึงใช้บริการคุณตา ที่รับจ้างเข็นของ ไปส่งยังจุดที่แท็กซี่จอด หลังจากที่เราขนของขึ้นรถเข็นของคุณตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในจังหวะที่เรากำลังเดินอยู่ข้างๆคุณตา คุณตาก็ทักเราขึ้นมาว่า อ้าวหนู แฟนเราไม่มาด้วยเหรอ เท่านั้นแหละ เรากรี๊ดสุดชีวิต กลางสถานีหมอชิตทันที พอเราตั้งสติก็รีบบอกคุณตาว่า หนูมาคนเดียวค่ะ อะไรของคุณตาเนี่ย คุณตาก็บอกอีกว่า ก็แฟนหนูที่ยืนอยู่ข้างๆหนูไง เท่านั้นแหละ เรากระโดดเกาะแขนคุณตาเลย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราเลยถามคุณตาว่า เขาใส่เสื้อสีอะไร คุณตาก็บอกว่า ใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว ตอนนั้นเรารู้สึกช็อกมากๆ หลังจากนั้นเราขึ้นแท็กซี่กลับมาถึงบ้านพักที่กรุงเทพ คืนนั้นเราไม่กล้านอนหลับ กะว่าจะรอไปใส่บาตรกับแฟนในตอนเช้า ประจวบเหมาะพอดีว่า ช่วงตอนตี 5 พอดี มีพระเดินมาพอดี พระท่านก็ถามขึ้นมาเหมือนจะรู้ เจอดีมาใช่ไหมโยม แล้วท่านก็บอกให้เราระลึกถึงคนที่เราเจอมาบนรถทัวร์คันนั้น และอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เขาด้วย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด ทางเราก็ขอกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังในการเล่าเรื่อง สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ